สวัสดีครับ สรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ 19 เมษายนนะครับอยู่กับผมแอคโคตรแอ็คนะครับมาอัปเดตข่าวสารของทีมหงส์แดงเรากันนะครับวันนี้มีเรื่องราวของเจมส์ วอร์ด-พราวส์นะครับมีข่าวลือเข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะมาชี้แจงข่าวนี้ให้ฟังกันรวมไปถึงเรื่องราวของการหาตัวแทนทีโมแวร์เนอร์นะครับสำหรับทีมไลป์ซิกเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วก็รวมไปถึงเรื่องราวของอลีสซง เบ็คเกอร์ด้วยนะครับมาติดตามกันก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีก่อนนะครับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้นะครับใครอยากสนุกตื่นเต้นนะครับสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างวิดีโอนะครับผมแปะลิงก์ไว้เรียบร้อยแล้วสามารถมาร่วมสนุกกันได้นะครับส่วนอีกหนึ่งสปอนเซอร์ใจดีด้วยนะครับก็คือเซ็ทพอยต์กรุ๊ปนะครับตัวแทนนำเข้ารถยนต์อิสระจากต่างประเทศทุกรุ่นทุกแบรนด์นะครับเช่น Porsche นะครับรถตู้ Alphard Vellfire นะครับแล้วก็รถนำเข้ายอดนิยมทุกรุ่นพร้อมศูนย์บริการครบวงจรกว่า 15 ปีนะครับโชว์รูมอยู่บนกรุงเทพมหานครนะครับถนนเหม่งจ๋ายเปิดทุกวันนะครับโทร 083-252-7777 นะครับหรือว่า ID Line Set Point Car IG ก็ Set Point Car เช่นกันนะครับฝากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับสปอนเซอร์ใจดีมาดูข่าวกันเลยนะครับวันนี้ นะก่อนอื่นขอฝากอันนี้ก่อนนะครับเมื่อวานนี้ผมทำ5แข้งที่ลิเวอร์พูลได้ไปต่อ5แข้งลิเวอร์พูลนะครับที่ได้ไปต่อแต่ว่าเจอบททดสอบสุดหินซีซั่นหน้านะครับผมทำบทวิเคราะห์เอาไว้นะครับ แต่ว่ามันไม่ยอมขึ้นในหน้าอัปโหลดครับแต่ว่าผมจับใส่ใน playlist แล้วซึ่งถ้าเข้ามาในช่องของผมนะครับก็จะเห็นนะเมื่อวานนี้ผม ลืมกดปิด stream มันเลยไปเป็น ชั่วโมง40นาทีแต่จริงๆแค่50นาทีนะครับก็ยังไงก็ฝากไปดูได้นะครับเนี่ย นะยังไงก็ฝากไปดูกันด้วยนะครับแล้วก็อีกอันนึงที่ต้องฝากไว้ก่อนเลยก็คือ วันนี้นะครับวันนี้นะ19เมษายนนี่แหละประมาณบ่าย2นะครับโดยประมาณบ่าย 1บ่าย2แถวๆนี้ผมจะมา stream เกมนะครับตามหัวข้อนี้เลยจัดทีมข่าวลือ หงส์ล่าสุดนะจัดทีมข่าวลือหงส์ล่าสุดลุ้นเปิดไอคอนอีเวนต์สงกรานต์นะครับนะฝากด้วยเดี๋ยวเจอกันในช่องของผมนะครับ YouTube โคตรแอ็คนะครับ stream เกมแล้วมาพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับหงส์แดงกันก็ได้ด้วยนะครับอ่ะฝากเรียนเชิญด้วยนะครับมาขำๆนะครับ ก่อนอื่นมาอัปเดต ความฟิตของอลีสซง เบ็คเกอร์แล้วก็ผู้รักษาประตูคนอื่นๆในทีมกันก่อนนะครับเราก็ไม่ได้เห็นหน้าค่าตาของอลีสซง เบ็คเกอร์มาพักใหญ่แล้วนะครับเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บใช่ไหม แล้วจริงๆเราสังเกตได้จากแอป Zoom ที่นักเตะเราจะเข้าหากันอะและเราจะสังเกตว่าเราไม่ค่อยเห็นอลีสซง เบ็คเกอร์ ถูกไหมครับ นะเราจะสังเกตว่าเราเพิ่งมาเห็นในช่วงหลังๆที่เขามาวิดีโอคอลกันเป็นกลุ่มๆนะครับเพราะว่าอลีสซง เบ็คเกอร์เหมือนกับเพิ่งฟิตนะครับเพิ่งแบบกลับมาซ้อมได้ตามโปรแกรมปกติโดยคนที่ออกมาอัปเดตเนี่ยก็คือโค้ชผู้รักษาประตูเรานี่แหละนะครับจอห์นอาร์เชอร์เบิร์กเนี่ย บอกว่าอลีสซง เบ็คเกอร์เนี่ยนะครับก็ได้มีการส่งวิดีโอนะครับการกระโดดการเอ็กซ์ไซส์มาให้ดูนะครับแล้วก็ ตอนนี้เราทำงานกับเขาอย่างหนักนะครับแล้วเขาก็ ความฟิตของเขาเริ่มฟิตอย่างเต็มที่แล้วนะครับ ตอนนี้สิ่งสำคัญคือการที่ทำให้เขาได้กลับมาซ้อมในบ้านของเขาเองนะครับแล้วก็เหมือนกับผู้รักษาประตูคนอื่นๆเหมือนกับคนอื่นๆแล้วนะครับก็จะมีโปรแกรมเป็นของตัวเองนะครับอยู่ในบ้านนะครับได้ซ้อมและตอนนี้นะครับคามิลกาบาร่าก็ซ้อมในส่วนของเขาคามิลกาบาร่าเนี่ยไปยืมตัว กับฮัดเดอร์ฟิลด์ส่วนทางด้าน เควินเคเลเฮอร์เนี่ยก็มีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่านะครับก็เรียกความฟิตอยู่เหมือนกันอาเดรียนกับแอลลี่โดนแกนก็มีโปรแกรมของตัวเองนะครับโดยมีแจ็คโรบินสันที่ช่วยส่งวิดีโอในสวนไปให้นะครับ <laughs> ในส่วนของการ ฝึกซ้อมต่างๆแล้วก็ทั้งนี้อาร์เธอร์เบิร์กบอกว่าก็เป็นการทำงานร่วมกับทีม ฟิตเนสด้วยก็จะมีอันเดสคอนเมเยอร์ที่เป็นผู้ดูแลในส่วนนี้ด้วยเหมือนกับนักเตะคนอื่นๆเลยนะครับสำหรับผู้รักษาประตูของเรานะครับก็เรียกได้ว่าอลิสซงเบ็คเกอร์ของเราเริ่มกลับมาฟิตเต็มถังแล้วนะครับแม้ว่าโปรแกรมตอนนี้ยังไม่มาแต่เดี๋ยวมาเมื่อไหร่ก็พร้อมลงเล่นแน่นอนนะครับ มาดูเปโดชิริเบย่านะครับดาวรุ่งของเราซึ่งตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าดาวรุ่งได้หรือเปล่าอายุเยอะแล้วนะครับ22ปีนะครับก็เกินดาวรุ่งแล้วล่ะ เขาไปให้สัมภาษณ์กับสื่อในสเปนนะครับ โดยคำพูดของเขาเนี่ยมันเป็นการบ่งบอกได้ว่าลิเวอร์พูลมีแผนว่าจะกลับมาซ้อมวันไหนและมีโอกาสกลับมาเล่นวันไหนนะครับ โดยเปโดชิริเบย่าเนี่ยให้สัมภาษณ์กับฝ่ายจัดของบาเลนเซียฟุตบอลเฟเดเรชั่นนะโดยบอกว่า เราอ่ะได้รับการแจ้งเตือนคำว่าเราก็คือกลุ่มนักเตะได้รับการแจ้งเตือนว่ากลางเดือนพฤษภาคมนี้ อาจจะมีการ กลับมากันได้นะ ตอนนี้ยังคงซ้อมแยกกันอยู่แต่ถ้าหลังจากกลางเดือนเป็นต้นไปเนี่ย อาจจะได้กลับมาซ้อมร่วมกันนะครับแล้วเราจะมีเวลาซ้อมร่วมกันประมาณ 3-4 สัปดาห์นะครับก่อนที่ เดือนมิถุนายนอาจจะกลับมาเตะกันก็คือแสดงว่าสโมสรเอาข่าวสารจากในที่ประชุมไปแจ้งนักเตะแล้วนะย้ำอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเป็นไปตามแผนทุกอย่างนะครับ กลางเดือนพฤษภาคมจะกลับมาซ้อมกัน ประมาณต้นเดือนมิถุนายนจะเริ่มซีซั่น ต่อซีซั่นกันให้จบนะครับ แล้วก็ต้องรอไฟเขียวจากรัฐบาลด้วยนะครับอันนี้ก็เอามาอัปเดตกัน ทีนี้มาดูกันที่ติโมแวร์เนอร์กันบ้างนะครับวันนี้มีข่าวมาอัปเดตกันแต่ว่าเป็นอัปเดตแบบอ้อมๆนั่นก็คือคนขวาเนี่ยครับ คนขวาติโมแวร์เนอร์เนี่ยก็คือมิลอส เขาชื่อว่าผมลืมชื่อมิลอส ราชีซ่าคนนี้ก็ตกเป็นข่าวกับเราเราน่าจะจำหน้าเขาได้นะไอคนที่เป็นตัวรุกของเบเมนนะครับ ล่าสุดเนี่ยมีข่าวนะครับจากสื่อท้องถิ่นในเมืองเบรเมนเลยก็คือสื่อเจ้านี้แหละที่ผมเปิดขึ้นมาเนี่ยเรเซอร์คูเลอร์อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ผมไป search มาแล้วก็คือเป็นสื่อท้องถิ่นในเมืองเบรเมนขึ้นพาดหัวเองเลยนะครับว่า his next club is RB Leipzig นะ อันนี้ผมกดแปลจากภาษาเยอรมันเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับ ก็คือ ไลป์ซิกเนี่ยเป็นตัวเต็งที่จะคว้าตัวมิลอต ราชิซ่าซึ่งเป็นเป้าหมายของเราด้วยเหมือนกันแล้ว ในเนี้ยเขาจะมีเขียนไว้ด้วยว่ามีความเป็นไปได้ว่าอาจจะดึงมาเพื่อแทนแวร์เนอร์ที่มีโอกาสเสียไปให้กับบาเยิร์นหรือลิเวอร์พูลในซัมเมอร์นี้รวมไปถึงเชลซีที่ก็มีข่าวว่าติดต่อเข้ามาเนี่ยในท่อนนี้เลยนะครับคือในเนื้อข่าวเขาก็เขียนไว้ นะครับ นะค่าตัวของ โรชิซ่าเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณสัก40ล้าน นะครับซึ่งเป็นราคาที่ก็ไม่ได้แพงมากแต่ว่า ก็รอดูนะครับว่าเอ๊ะ มันจะเป็นจริงไหมมันมีความเป็นไปได้เหมือนกันเพราะว่าสื่อท้องถิ่นเขาเล่นเอง ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆน่าเราต้อง มาเดากันแล้วล่ะว่าอันนี้คือการซื้อไปเป็นตัวแทนหรือเพียงแค่ซื้อการเสริมทัพนะครับก็มารอติดตามกันแต่ว่า ในเบื้องต้นเนี่ยผมจะอัปเดตอันนี้ให้ฟังก็คือล่าสุดออกมาพูดอีกแล้วนะครับสำหรับ CEO ของไลป์ซิกนะครับก็คือโอลิเวอร์มินสลาฟนะครับ โอลิเวอร์มินสลาฟเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่า จนถึงตอนนี้นะครับ ไม่ว่าเจอร์เกนคล็อปหรือคาร์ลไฮลูมิเนเก้เจอร์เกนคล็อปก็คือผู้จัดการทีมเรานะครับคาร์ลไฮลูมิเนเก้ก็คือประธานสโมสรบาเยิร์นเนี่ยยังไม่มีใครติดต่อมาหาผมเลยนะครับเรา happy ดีกับสถานการณ์ตอนนี้ นะ แล้วสถานการณ์ของแวร์เนอร์ยังเหลือสัญญากับทีมถึงปี 2023 เขายังสามารถ เขาเล่นกัน แวร์เนอร์เนี่ยเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงต้นซีซั่นที่ผ่านมานะครับและเราก็เชื่อว่าเราอยู่ในสถานการณ์ที่ดีกับโอกาสที่อาจจะรั้งแวร์เนอร์เอาไว้ได้ เพราะแวร์เนอร์ก็รู้ดีว่าอยู่กับเราต่อไปเนี่ยก็ไม่ได้เสียหายยังสามารถพัฒนาฝีเท้าต่อไปได้ก็คือลึกๆแล้ว CEO ของเขายังเชื่อมั่นว่าพวกเขาจะรั้งติโมแวร์เนอร์ไว้กับทีมได้นะครับแล้วก็ยังไม่มีใครติดต่อเข้ามานะก็เป็นไปตามนั้นอย่างที่ผมเคยรายงานในทุกๆวันแหละว่าทุกอย่างตอนนี้มันชะงักอยู่ มันโฮไว้อยู่นะด้วยเรื่องของไวรัสโคโรนานะครับก็มารอลุ้นกันได้ไม่ได้เราก็ลุ้นกันไปแบบนี้แหละนะครับ ทีนี้มาดูซานโชนะครับอัปเดตเล็กๆนะครับเอาแบบเล็กๆสั้นๆนะครับคือช่วงหลังเราโอกาสได้ซานโชค่อนข้างน้อยแล้วนะครับแม้ว่าเราจะสนใจก็ตามแต่ว่าค่าตัวแพงแต่ว่าทีนี้ คู่แข่งเราก็สนซานโชกันมากมายนะครับล่าสุดข่าวจากบิลนะครับสื่อในเยอรมันบอกว่าดอร์ทมุนด์กำลังพยายามที่จะทำสุดความสามารถในการรั้ง จาดอนซานโชด้วยการเตรียมเพิ่มค่าเหนื่อยให้กับซานโชอีกปีละ4ล้าน นะอาจจะต่อสัญญาแล้วก็เพิ่มค่าเหนื่อยยัดเข้าไปอีกปัจจุบันเนี่ยรับอยู่ 190,000 ถ้า เพิ่มขึ้นมาอีก4ล้านเนี่ยผมขอหารกันนะ4หาร52เนี่ย เท่ากับ เท่าไหร่เนี่ย 70,000 บวกกับ 190,000 เป็นเท่าไหร่วะ 206,000 คือถ้าเป็นจริงตามนี้คือ ค่าเหนื่อยซานโชจะเพิ่มกับดอร์ทมุนด์เนี่ยถึง 260,000 ไม่รู้ว่าเจ้าตัวจะเอาไหมแต่ถ้าเจ้าตัวอยากย้าย ก็ต้องไปรับค่าเหนื่อยกับที่อื่นนะครับซึ่งก็มีแมนยูมีหลายทีมที่ให้ความสนใจนะครับก็มารอติดตามกันว่าอนาคตของ ซานโชจะจบลงกับทีมอื่นหรือจะจบลงด้วยการอยู่กับดอร์ทมุนด์ต่อนะครับ มาดูกันที่ เบนไวท์กันบ้างนะครับนะ กองหลังของลีดยูไนเต็ดจริงๆแล้วไม่ใช่ของลีดนะ อธิบายอย่างนี้ครับเบนไวท์ที่เป็นข่าวกับเราเนี่ยเป็นกองหลังของไบรตันแต่ไปยืมตัวกับลีดยูไนเต็ด ซึ่งล่าสุดนะครับเป็นข่าวสีสันนะครับ มีเด็กคนหนึ่งนะ ชื่อเดีย ชื่ออะไรเนี่ย อาร์ตันนะ ออตันอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับเขาเขียนจดหมาย นะแดเนียลออตันเนี่ยเขียนจดหมายไปหาทาง ไบรตันเลยแดเนียลออตันคือเด็กน้อยคนหนึ่งนะเด็กน้อยคนหนึ่งอายุ5ขวบ เป็นแฟนลีดยูไนเต็ดแต่เขียนจดหมายไปหาไบรตันโดยเขียนไปบอกไบรตันว่าไบรตัน ช่วยปล่อยเบนไว้ มาอยู่กับเราเถอะนะช่วยขายขาดให้เราทีเถอะนะไบรตันก็ตอบเขียนจดหมายตอบกลับเจ้าหนูคนนี้ว่าเฮ้ย เรายินดีนู่นนี่นั่นนะที่หนูติดต่อเข้ามาแบบ แต่ว่า ทางสโมสรเราไบรตันเนี่ยก็ คือเราคุยกับทาง กุนซือเอียนพอตเตอร์แล้วนะว่าซีซั่นหน้าเขาจะอยู่ในแผนการทำทีมของเรา คือไบรตันก็พยายามบอกจุดยืนว่าซีซั่นหน้าจะเอากลับมาคือไม่ขายอะนะครับนะก็ไม่รู้ว่าถ้าเราจะเอาเบนไวท์สมมุตินะ เราก็ต้องไปเจรจากับไบรตันนะครับเราไม่ต้องไปเจรจากับลีดนะคือเราต้องไปแย่งกับลีด เพราะว่าเขาเป็นนักเตะของไบรตันนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นเอามานำมาฝากกันนะครับ มาดูกันที่ข่าวนี้ครับเมื่อวานนี้ ตอนที่ผมไลฟ์ในเนี่ยครับไลฟ์ใน5แข้งลิเวอร์พูลที่ได้ไปต่อจะเจอบททดสอบสุดหินซีซั่นหน้าเนี่ย มีแฟนบอลช่วงท้ายเข้ามาเม้นบอกผมว่าลิเวอร์พูลมีข่าวกับเจมส์วอร์ดพราวไหมครับ ซึ่งผมก็บอกว่าไม่มีนะไม่เคยเห็นและเขาก็ยังพิมพ์ยืนยันมาว่าเขาเห็นใน Echo คือข่าวนี้นะครับลิเวอร์พูล could look to Southampton again future transfer policy เนี่ยคือลิเวอร์พูลอาจจะไปคว้านักเตะ Southampton ในอนาคต ข้างหน้า อันเนี้ยผมต้องอธิบายสำหรับคนนั้นเลยหรือใครก็ตามผมไม่รู้ละเผื่อเราจะไปเจอข่าวสารว่าเดี๋ยวบอกว่า Echo รายงานว่าลิเวอร์พูลจะไปคว้า ไปสนใจเจมส์วอร์ดพราวเนี่ยผมต้องอธิบายว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่ตัวแบบข่าวที่เป็น report นะครับแต่อันนี้มันคือพอดแคสต์ซึ่งเขาเอาพอดแคสต์ ที่เป็นบทวิเคราะห์ของ จอร์จวิลเลียม กับแมตต์เอริตันเข้ามาที่เขียนผสมกันจอร์จวิลเลียมคือนักพูดของทาง Echo อยู่แล้วนะครับ ผมสรุปในเนื้อหาอันนี้เลยก็คือเขาบอกว่าลิเวอร์พูลเราไม่ได้ซื้อนักเตะเซาท์แฮมป์ตันมานานแล้วฟันไดคือคนสุดท้ายและหลังจากฟันไดปุ๊บลิเวอร์พูลก็ไปหาคนอื่นจากทีมอื่นแทนแล้วไม่ได้ไปกลับไปหาเซาท์แฮมป์ตันอีกเลยแต่เขาบอกว่าในอนาคตอาจจะไม่แน่ นะอาจจะไม่แน่มีนักเตะเซาท์แฮมป์ตันคนหนึ่งที่พวกเขาเชื่อว่าน่าสนใจอารมณ์แบบว่าเป็นบทวิเคราะห์เขามองว่าเจมส์ วอร์ด-พราวส์เป็นคนที่น่าสนใจมากๆเป็นคนที่มีลักษณะคล้าย จีนี่ ไวนาดุมและเป็นคนที่คล้ายๆแบบ เป็นคนที่น่าจะเข้ากับสไตล์ของเจอร์เก้นคล็อปเลยหนึ่งปัจจุบันเนี่ยเขาวิเคราะห์ให้ฟังว่า เล่นอยู่กับทาง กุนซือคนปัจจุบันลาฟ ฮาเซนฮุเซลเนี่ยมีสไตล์การเล่นที่เหมือนเจอร์เก้นคล็อปคล้ายเจอร์เก้นคล็อปปรัชญาคล้ายกันคือการเล่น pressing นะครับสอง เหมือนกับตอนที่เราซื้อไวนาดุมมาเขาบอกว่าตอนที่เราซื้อไวนาดุมมาเนี่ยไวนาดุมจริงๆเป็นผู้เล่น หมายเลข10อ่ะผู้เล่นมิดฟิลด์เกมรุกอ่ะแต่พอเราซื้อมา ไวนาดุมแทบจะไม่ได้เล่นมิดฟิลด์เกมรุกเลยก็คือมีการปรับเปลี่ยนมาเล่นตำแหน่งอื่นได้คล้ายๆกับเจมส์ วอร์ด-พราวส์ที่เป็นมิดฟิลด์แต่ปัจจุบันก็โดนปรับไปเล่นแบ็คขวาได้ แล้วซึ่งในตำแหน่งแบ็คขวาเขาบอกว่ามันดีมากคือด้วยความที่วอร์ดพราวส์สามารถเล่นได้ทั้งมิดฟิลด์และเล่นได้ทั้งแบ็คขวาเนี่ยมันดีตรงที่เขาสามารถไปทดแทนในตำแหน่งของเทรนต์อาร์โนได้ด้วยแบ็คขวา backup คน แบบเผื่อไปเป็น backup ของอาร์โนได้แล้วเขามีลักษณะการเล่นที่คล้ายกันเป็นคนที่ cross บอลเก่ง cross บอลสวยมี ลักษณะการ cross บอลคล้ายกับทางเทรนต์อาร์โนอันนี้เขาก็ชมแบบนี้นะครับเขาก็พูดกันในพอดแคสต์ นะ ว่าวอร์ดพราวส์มีลักษณะคล้ายอาร์โนตรงนี้นะ แล้วก็ในอนาคตเขาก็พูดถึงว่าเนี่ย ลาลาน่าย้ายออกในซัมเมอร์นี้ใช่ไหมครับเพราะว่าหมดสัญญาส่วนมิลเนอร์เหลือสัญญา2ปีแต่ในอนาคตสมมุติว่าถ้าแยกทางกับมิลเนอร์ลิเวอร์พูลจะมีสล็อตซึ่งมันเป็นสล็อตที่สำคัญมากคือเวลาคุณเสียนักเตะอังกฤษไป2คนน่ะ นะ คุณก็จำเป็นต้องหานักเตะอังกฤษที่เป็น homegrown เข้ามานะครับซึ่งวอร์ดพราวส์เป็นคนอังกฤษอีกมันมีมุมที่แบบเฮ้ยแล้วตอนนี้ เพิ่ง21ในอนาคตอีกสักปี2ปีคือเขาพูดถึงเรื่องในอนาคตนะครับเขาไม่ได้บอกว่าสนในตอนนี้แต่เขาพูดว่าบทวิเคราะห์ว่าคนนี้น่าสนใจ เขาเชื่อว่าคนนี้น่าสนใจแล้วไม่แน่ว่าวันหนึ่งลิเวอร์พูลอาจจะกลับไปเอานักเตะของเซาท์แฮมป์ตันอีกทีหนึ่งก็ได้นะผมย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าอันนี้ไม่ใช่แบบข่าวรายงานว่าเพราะว่าท่อนหนึ่งเขาเขียนเลยนะครับเขาเขียนแล้วว่า เดี๋ยวนะ ว่าเขาเขียนบอกเลยว่าเนี่ยอาจจะไม่ใช่เป้าหมายที่เกิดขึ้นในซัมเมอร์นี้ นะครับ ดังนั้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าอันนี้ไม่ใช่รายงานนะครับผมนั่งอ่านหมดแล้วนะ สำหรับใครที่กำลังเข้าใจผิดอยู่นะครับก็ชี้แจงให้ฟังประมาณนี้แล้วมาถึงเรื่องราวของจีนี่ไวนาดุมเนี่ย เรื่องราวของสัญญาใหม่ในเจมส์เพียสก็อัปเดตนะครับว่า จนถึงตอนนี้มีคนถามเขาเข้ามาว่าสัญญาไวนาดุมไปถึงไหนแล้วเขาบอกยังไม่ได้รับการแจ้งข้อมูลหรือว่าข่าวสารมาเพิ่มเติมแต่ข้อมูลที่ได้รับมาล่าสุดก็ยังคงเหมือนเดิมก็คือตัวแทนของไวนาดุมรวมไปถึงสโมสรเรายังคง relax ในสถานการณ์ของสัญญาของไวนาดุม แต่จะกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งสัก 2-3 เดือนข้างหน้านะคือตอนนี้ยังไม่ได้โฟกัสที่การคุยสัญญาแต่เดี๋ยวจะกลับมาคุยแน่นอนนะครับเพราะนี่คือผู้เล่นคนสำคัญของเจอร์เก้นคล็อป เจมส์เพียรย้ำเลยนะครับว่าสำคัญต่อเจอร์เก้นคล็อปนะครับดังนั้นยังไงลิเวอร์พูลเราจะกลับมาเจรจาแน่นอนแต่เพียงว่าตอนนี้ด้วยสถานการณ์ต่างๆอาจจะทำให้แบบทุกอย่างมันชะงักไปด้วยรวมถึงการต่อสัญญานะครับ ก็รอติดตามกันดูนะ ส่วนข่าวของ ทางโบโซวิชเนี่ยที่เพิ่งมีข่าวเมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยล่าสุด มีรายงานจากสื่ออิตาลีอย่างคาโชแมคคาโต้นะครับยืนยันว่า จนถึงตอนนี้คือมันมีข่าวว่าลิเวอร์พูลเราคุยเจรจาสัญญากับ ทางโบโซวิชใช่ไหมครับเป็นสื่อที่ไม่ดังเจ้าหนึ่งที่เคยรายงานแต่ล่าสุด คาโชแมคคาโต้บอกว่าไม่จริงครับ หมายถึงว่ายังไม่มีข้อเสนอใดๆยื่นเข้ามาเลยแม้ว่าจะมีข่าวอย่างหนักจากอังกฤษที่รายงานว่าลิเวอร์พูลเราสนโบโซวิชก็ตามมาราต้า ตั้งค่าตัวไว้แล้วว่าถ้าไม่ได้60ล้านยูโรที่เป็นค่าฉีกสัญญาก็ไม่ปล่อยแล้วยังไงก็ตามนักเตะคนนี้ก็ยังเป็นคนสำคัญของในยุคของคอนเต้ดังนั้นก็ไม่มีแผนที่จะปล่อยอยู่แล้วแล้วก็ยังไม่ได้รับข้อเสนอใดๆจากลิเวอร์พูลทั้งนั้นนะครับดังนั้นในเบื้องต้นก็ยังเชื่อว่าข่าวนี้ยังเป็นข่าวลือนะครับมาดูข่าวดีๆกันบ้างนะครับโมฮาเหม็ดซาลาห์นะครับก็ ทำการบริจาค อาหารนะครับหลายตันเลยนะครับให้กับ ประเทศอียิปต์บ้านเกิดนะครับเพราะว่าประเทศอียิปต์บ้านเกิดเนี่ยตอนนี้กำลังเจอกับไวรัสโคโรนาเริ่มระบาดแล้วนะครับตอนนี้มีพบผู้ติดเชื้อใน อียิปต์เนี่ย 2,844 เคสนะครับ แล้วก็ขาดแคลนอาหารกันซึ่ง พอถึงคราวที่ลำบากแบบนี้ซาร่าก็จำเป็นต้องช่วยแล้วล่ะนะครับบ้านเกิดนะ ก็บริจาคอาหารแล้วก็เนื้อสดต่างๆนานานะครับ ให้กับทางฟู้ดแบงก์แล้วก็ทางหน่วยดูแล อะไรต่างๆของชาติเขาแหละนะครับก็อันนี้ก็นำมารายงานให้ทราบกันว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะครับ นะก็ประมาณนี้นะครับซาร่าก็ไม่ได้ลืมบ้านเกิดนะครับเขาก็ยังกลับไปเรื่อยๆยังบริจาคก่อนอันนี้ก็เคยบริจาคให้กับศูนย์มะเร็งอะไรด้วยนะครับ นะ ส่วนลิเวอร์พูลเอ็กโคนะครับทำข่าวตัวนี้ออกมาเป็นบทวิเคราะห์เป็นสกู๊ปนะครับ โดยเขียนโดยนักข่าวและอันนี้เป็นนักข่าวจริงๆแล้วที่ไม่ใช่แบบเป็นนักพูดพอดแคสต์และพอโกสนะครับโดยพอโกสบอกว่า ยืนยันเลยว่า FSG นะครับกลุ่มทุนสโมสรเราจะไม่ทำตามแบบที่สเปอร์ทำ คือตอนนี้สเปอร์นะครับ ก็เหมือนบรรลุข้อตกลง กับสปอนเซอร์ในการขายชื่อคือกำลังหาอยู่หาคนที่จะเข้ามาแบบใช้ชื่อสนามเลยคือตอนนี้เป็น New Tottenham Hotspur Stadium ใช่ไหมครับ อันนี้สนามใหม่เขาแต่เขาจะขายชื่อสนามเลยอย่างเช่นสมมุติถ้าผมเนี่ยไปเป็นสปอนเซอร์ให้กับทาง สนามของสเปอร์ก็จะเป็นโคตรแอ็คสเตเดียมอย่างเงี้ย เขาต้องการเงินประมาณ25ล้านต่อปีสำหรับการขายลิขสิทธิ์ชื่อสนามเลยแต่ของลิเวอร์พูลเนี่ย ทาง พอโค้ชยืนยันว่าลิเวอร์พูลเราสโมสรเจ้าของทีมเราเนี่ยจะไม่ขายชื่อสนามแน่นอนยังไงก็ตามจะยังคง ชื่อแอนฟิลด์เอาไว้จะไม่ขายชื่อสนามแต่จะพยายามไปหารายได้เพิ่มด้วยการไปขาย ชื่อ stand แทนอย่างเช่น Main Stand เนี่ยสมมุติถ้าโคตรแอ็คไปสนับสนุน Main Stand ก็จะเป็น โคตรแอ็ค Stand อยู่ในแอนฟิลด์ซึ่ง มันเป็นแค่ส่วนน้อยซึ่งจะทำเงินได้เพียงแค่ราวสัก4ล้านปอนด์5ล้านปอนด์แถวๆนี้ ซึ่งครั้งหนึ่งเคยไปคุยกับตัวสปอนเซอร์จากจีนแต่ว่าก็คุยแล้วยังไม่บรรลุ แต่เดี๋ยวจะกลับมาคุยกันเพิ่มเพราะเดี๋ยวจะมีการสร้างแอนฟิลด์โรดต่อเติมแอนฟิลด์โรดซึ่งก็หวังว่าจะเสร็จภายในซีซั่น 2022-23 อีกนะครับ แต่สิ่งที่พอโค้ชยืนยันก็คือเราจะไม่ขายชื่อสนามแน่นอนอันนั้นดังนั้นทุกคนอุ่นใจได้นะครับเพียงแต่เดี๋ยวจะนำชื่อ stand ไปขายลิขสิทธิ์ตรง Main Stand แหละดูทรงแล้วนะครับหรือไม่ก็ตรงแอนฟิลด์โรดแหละนะครับ นะแต่ตรงเซอร์เคนนี่ดัลกิส Stand เนี่ยคงจะไม่ขายหรอกแล้วก็เดอะคอป Stand ด้วยคือเขารู้ครับสโมสรเราเขาค่อนข้างรู้นะว่าตรงไหนขายได้ตรงไหนขายไม่ได้ เดอะคอป Stand เนี่ยห้ามขายเลยนะครับห้ามขายชื่อลิขสิทธิ์เลย เซอร์เคนนี่ดัลกิส Stand เนี่ยก็เชิดชูเซอร์เคนนี่ดัลกิสอยู่อ่ะคือคุณก็ไม่ควรไปขายถูกไหมครับเขาอาจจะไปขายตรงแอนฟิลด์โรดแทนหรือตรง Main Stand ก็เดี๋ยวรอติดตามกันอันนี้เป็น prototype นะครับหรือว่าต้นแบบที่มันหลุดออกมาไม่รู้ว่าจริงไหมถ้าเกิดว่า ย้ำนะครับว่าอาจจะไม่ใช่ของจริงนะแต่เขาบอกว่าถ้าเกิดลิเวอร์พูลเราได้ต่อสัญญากับ New Balance เนี่ยในตอนแรกแบบมันอาจจะออกมาประมาณนี้นะครับโอ้โหสวยงามเลยผมดูแล้วแบบสวยนะผ้ามันอาจจะดูบางๆดูแปลกๆไม่รู้ว่ามันของจริงของปลอมแต่ว่า มันหลุดออกมาได้ไงผมก็งงแต่ว่าสวยอะนะเนี่ย สวยไหมเนี่ย อันนี้สีเหลืองแบบนี้ส่วนสีแดงเป็นแบบนี้ ดูสวยดีนะครับดูสวยดีแต่ก็ พอมาเห็นแบบที่หลุดออกมาของ Nike แล้วก็ เฮ้ย New Balance ทำสวยกว่าจริงนะครับในช่วงหลังแต่ว่าเดี๋ยวรอดูก่อนเรายังไม่รู้ว่าไอ้ Nike จริงๆอ่ะ ของจริงมันจะแบบไหนเดี๋ยวมารอติดตามกันอีกทีนึงมันยังไม่มีอันที่แบบออกมาเป็นอย่างเป็นทางการนะครับ ล็อบโบนะครับ วิดีโอคอลไป เขาเรียกว่าเซอร์ไพรส์แฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับ นะก็มีการพูดคุยกับแฟนบอลลิเวอร์พูลคนนี้ที่ชื่อว่าไบรอันจอห์นนะครับ นะเขาก็บอกว่า โอ้โหเขาแบบเขาเซอร์ไพรส์มากแล้วแบบ คุณทำให้วันของผมมันเป็นวันที่ดีแล้วจริงๆมันมากกว่าเป็นวันที่ดีอีกมันเป็นวันที่แบบเป็นวันกักตัวที่โคตรจะแสนดีเลยอ่ะ แบบกับการที่ได้คุยกับคุณอะร็อบโบนะไบรอันเขาบอกอย่างนั้นนะครับก็คือเป็นแฟนบอลที่โชคดีนะครับไบรอันบอกว่าผมไปคุยกับเพื่อนให้ฟังด้วยว่าแบบบอกเพื่อนแล้วว่าเดี๋ยวผมจะได้มาคุยกับโรเบอร์สันเนี่ยเพื่อนไม่มีใครเชื่อนะครับโรเบอร์สันก็บอกว่าเราเนี่ยเขาใช้คำว่าตัวแทนเลยนะว่าเรายินดีมากๆกับการที่แบบ ได้เป็นตัวแทนในการเล่นให้กับสโมสรแห่งนี้เป็นตัวแทนของเมืองแห่งนี้เมืองลิเวอร์พูลนะครับนะดังนั้นมันไม่แปลกที่เราทุกคนจะทุ่มเทแล้วก็เล่นอย่างเต็มที่เพื่อสโมสรแล้วก็เพื่อตาสโมสรลิเวอร์พูลอันเนี้ยนะครับเราทำเพื่อพวกคุณโรเบอร์สันก็บอกแล้วโรเบอร์สันก็บอกว่าตอนนี้พวกเราก็ ซ้อมอยู่บ้านแล้วไม่ได้เจอกันเท่าไหร่เมลวูดอ่ะคือบ้านของเราแล้วเราก็กำลังเฝ้ารอกับการกลับไปเล่นที่เมลวูดอีกครั้งหนึ่งนะก็คือโรเบอร์สันก็ไปเซอร์ไพรส์แฟนๆนะครับ วิดีโอไปเซอร์ไพรส์แฟนแล้วก็มาดูอันนี้ครับสีสัน ออกเลตแชมเบอร์เลนนะครับเปิดเผยลุคใหม่นะครับก็คือต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนว่าออกเลตแชมเบอร์เลนเนี่ย ไปทำการ พนันขันต่อกับทางเจมี่คาราเกอร์เอาไว้เพราะว่าไปเล่นกันในรายการไปเล่น quiz ไปเล่นตอบคำถาม quiz กันใน Sky Sport นะครับ ซึ่งใครแพ้ จะต้องไปโกนเคราออกให้หมดนะอันนั้นคือกฎกติกาที่พนันกับเจมี่คาราเกอร์เอาไว้นะครับ ปรากฏว่าเจมี่คาราเกอร์เนี่ยตอบ quiz เฉือนชนะ ออกเลตแชมเบอร์เลน 12-11 นะครับเฉือนชนะ 12-11 ทำให้ เมื่อคุณเดิมพันเอาไว้แล้วนะครับคุณก็ต้องมาโกนครับปรากฏว่าก็โกนมาแบบนี้ กลายเป็นว่าหน้าเกลี้ยงเลยครับออกเลตแชมเบอร์เลนแล้วก็เหลือหนวดที่อยู่ตรงปากอย่างเดียวแต่ตรงเคราอ่ะออกหมดแล้วแล้วซึ่ง ออกเลตแชมเบอร์เลนก็พูดเองเลยว่าโอ้โห อะเดิมพันไว้ก็ต้องทำและซึ่งตอนนี้เขาบอกว่ารู้สึกว่าตัวเขาอ่ะเหมือนกับพ่อของเขาเองตอนยุค 80 ที่โกนหนวดโกนเคราออก <laughs> บอกว่าตัวเองหน้าเหมือนพ่อตอนยุค 80 เนี่ยซะอย่างนั้นนะครับ ทีนี้มาดู เทรนต์อย่างที่บอกนะครับย้ำอีกครั้งนึงว่าเทรนต์เนี่ยจะไปแข่งเกมนะครับ FIFA ออนไลน์ตัวแทนของสโมสรเราไปแข่งกับอีก19สโมสรในพรีเมียร์ลีกนะเป็นตัวแทนแข่งกัน ช่วงนี้บอลไม่เตะก็มาเตะ FIFA แข่งกันหน่อย FIFA 20 นะ ก็เขาบอกว่าน่าจะแข่งเริ่มแข่งวันที่21นะอันนี้อัปเดตได้ฟังอีกครั้งหนึ่งตอนนั้นผมไม่บอกว่าแข่ง25แต่น่าจะเป็น21เมษายนนี้นะครับก็เอาใจช่วยเทรนต์อาร์โนด้วยนะครับแล้วก็ พูดถึงเรื่องเกมแล้วย้ำอีกครั้งนึงว่าวันนี้ stream เกมนะครับ ประมาณบ่ายโมงหรือว่าบ่าย2นี่แหละรอติดตามกันให้ดีในช่อง YouTube ของผมโคตรแอ็คนะครับจัดทีมที่ตกเป็นข่าวลือกับลิเวอร์พูลทั้งหมดนะเท่าที่พอจะหาได้ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราตกเป็นข่าวกับใครบ้างแล้วแล้วมาเล่นทีมเนี้ยดูซิว่าจะไหวตัวไหนรอดตัวไหนดีบ้างแล้วก็มาเปิดไอคอนด้วยนะครับมาฝาก ติดตามกันนะครับในช่วงบ่ายวันนี้วันอาทิตย์ที่19เมษายนนะครับอ่ะวันนี้ก็คือข่าวสารทั้งหมดอ่ะยัง ผมมีนี่มาแถม Bleacher Report เขาตัดต่อแบบสลับระหว่างนักเตะกับกุนซือสลับทรงผมกันนะครับ ก็มีเนี่ยรามอสสลับกับซีดานนะครับมาดูของลิเวอร์พูลเราเลยนะครับฮาดีเหมือนกันอลิซงเบเกอร์ สลับกับเจอร์เกนคล็อปครับ โอ้โหอลิซงเบเกอร์หัวทองมาเลยครับ ส่วนเจอร์เกนคล็อปเนี่ยผมกระเซาะกระเซิงแบบว่าซูเปอร์ไซย่ามาเลยครับอันนี้ก็เป็นภาพที่เห็นแล้วก็ฮาดีนะครับอ่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามถ้าอยากไปดูเต็มๆก็ไปดูใน Bleacher Report นะ ส่วนช่องของผมฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ยังคงอยู่ด้วยกันแล้วก็สนับสนุนมาด้วยกันนะครับ ใน Facebook ก็ไปกดติดตามได้ในโคตรแอ็คใน IG ก็ติดตามได้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะครับ